โดนงัดจากข้างนอกเขามันใช้ชะแลงเนี่ยแหละงัดตอนกลางคืนน่ะเนาะเหล็กดัดเนี่ยจะต้องแยกกันว่ามันจะมีติดทั้งภายนอกแล้วก็ติดทั้งภายในแต่ถ้าเป็นส่วนตัวอิงนะตอนนี้ลูกค้าอิงเนี่ยอิงแนะนำว่าให้ติดภายในบ้านเพราะว่าอิงเคยติดเหล็กดัดข้างนอกบ้านให้กับลูกค้าบ้านหลังหนึ่งแล้วทีนี้เกิดปัญหาว่าเจ้าของบ้านเนี่ยไม่อยู่บ้านอ่าพอไม่อยู่บ้านเสร็จปุ๊บเขาโดนงัดจากข้างนอกเขามันใช้ชะแลงเนี่ยแหละงัดตอนกลางคืนน่ะเนาะแล้วมันก็เข้ามาทั้งนั้นที่บานนั้นเป็นบานที่เล็กมากเป็นบานห้องครัวที่แบบคล้ายๆครัวฝรั่งแล้วเขาทำบานความสูงประมาณแค่ ห้าสิบหกสิบ เซนเองแต่มันก็เข้าจากทางนั้นได้ทีนี้เนี่ยพอมันเข้ามาอ่ะมันก็เอาของมีค่าอะไรไปในบ้านเนาะพอจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเลยทำให้เวลาลูกค้าเข้ามาสั่งซื้องานเหล็กดัดอิงเนี่ยทำให้อิงเนี่ยไม่ค่อยที่จะขายที่เป็นเหล็กดัดแบบติดภายนอกเพราะฉะนั้นหนึ่งคือถ้าติดภายนอกเนี่ยเราต้องกังวลเรื่องสนิมเราถึงใช้สแตนเลสซึ่งสแตนเลสราคาสูงกว่างานเหล็กแน่นอนทีนี้พอเราเอาเข้ามาติดภายในบ้านแล้วเนี่ยเราใช้เหล็กแล้วเราไปอบสี powder coating ซึ่งอยู่ในบ้านอ่ะมันโดนความชื้นน้อยมากสนิมจะออกน้อยมากยกเว้นหนึ่งจุดที่จะมีบ้างก็คือตรงช่วงพวกซิงค์ล้างจานอันนี้ก็เคยเจอปัญหามานะ powder coat เนี่ยเขาทำความสะอาดได้ง่ายเนื้อสีเขาจะเรียบเนียนเหมือนอลูมิเนียมเลยพอทำราคาออกมาเนี่ยลูกค้าบอกว่าเออจ่ายไหวถ้าเป็นสแตนเลสราคาสูงเกินจ่ายไม่ไหวนะก็เลยเอาเอาแบบนี้แล้วกันเอาแบบที่น้องอิงแนะนำนะคะทีนี้ไปในสู่ช่วงของตรงอ่างล้างจานตรงนี้เนี่ยถ้าบานไหนที่อิงดูแล้วว่าบานนี้อ่างล้างจานอิงจะให้ช่างเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นขอบเฟรมที่เป็นสแตนเลสเราจะเพิ่มเฉพาะบางจุดที่มันจำเป็นเท่านั้นในการที่จะเพิ่มเป็นขอบสแตนเลสเราเจอแล้วไงว่าเออถ้าเราเปลี่ยนไปใช้สแตนเลสให้ลูกค้าเลยปัญหาลดน้อยลงมากๆนะคะซึ่งมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยนะคะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อิงอยากที่จะ บอกต่อเกี่ยวกับการสั่งซื้องานเหล็กดัดเอาไปติดบ้านสมัยนี้ละกันค่ะก็เป็นการเลือกวัสดุอุปกรณ์ค่ะไม่อาจจะแบบเข้าใจอะทำบ้านหมดก็ตั้งหลายล้านแล้วนะคะตรงไหน save ได้ก็ save เนาะแล้วสีอบเนี่ยเขาทำความสะอาดได้ง่ายอยู่แล้วนะคะก็เลยไม่จำเป็นจะต้องใช้สแตนเลสเลยถ้าใครกังวลปัญหาสนิมเนาะเอามาติดข้างในเดี๋ยวเราอยู่ในบ้านเราก็ปิดม่านเปิดแอร์กันทั้งนั้นแหละไม่ค่อยที่จะเปิดเหล็กดัดกันเท่าไหร่หรอกหรือบางทีเราแทบไม่ค่อยอยู่บ้านด้วยซ้ำกลับบ้านมาเราก็แค่นอนเนี่ยแหละอันนี้คือเอาจากทั้งแบบ pain ของฝั่งลูกค้าเองแล้วก็จากการใช้งานของอิงเองในการติดเหล็กดัดเนาะเอามาแชร์ให้กับทุกคนฟังเพื่อจะเป็นประโยชน์ค่ะ ในการเลือกวัสดุในการทำเหล็กดัดหน้าต่างนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะนี่เตือนใจการช่างค่ะคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยเย้